คุณผู้ชมคะเวลานี้ปัญหาน้ำท่วมนะคะยังคงติดเทรนด์ Twitter ติดอยู่ในสื่อสังคมออนไลน์นะคะหลายคนยังกังวลใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นหลายภาพที่กำลังส่งเข้ากันมาเนี่ยนะคะก็เป็นภาพของสถานการณ์น้ำท่วมในเวลานี้ต้องยอมรับเลยค่ะว่าหลายจุดของกรุงเทพมหานครตอนนี้อ่วมจริงๆรวมถึงหลายจังหวัดด้วยที่ยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องของฝนฟ้านะคะอย่างช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมาอยากชวนคุณผู้ชมดูคลิปคลิปหนึ่งนะคะน่าจะเห็นกันเยอะเลยในโลกสังคมออนไลน์ตอนนี้นะคะเป็นภาพน้ำท่วมชั้นใต้ดินของคอนโดย่านสะพานใหม่ค่ะรถจอดแช่น้ำถึงสามคันด้วยกันนะคะผ่านไปสองวันค่ะตอนนี้สถานการณ์ต้องบอกว่าดีขึ้นแล้วนะคะสำนักการระบายน้ำก็สูบน้ำจากชั้นใต้ดินตรงนี้ค่ะไปที่คลองหนองผักชีนะคะซึ่งอยู่ใกล้ๆกันสถานการณ์วันนี้สถานการณ์น้ำลดลงไปแล้วนะคะเป็นจุดที่หลายฝ่ายค่อนข้างกังวลกันเลยค่ะแต่ว่าบางคนก็ยังไม่ห่วงนะคะยังไม่หายห่วงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะก็มีภาพของการนำรถขึ้นไปจอดอยู่บนที่สูงอย่างทางด่วนก็มีรถหลายคันนะคะขึ้นไปจอดอยู่ตรงนั้นเพราะว่าไม่แน่ใจในสถานการณ์ต่อจากนี้นะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะต้องบอกแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมมีข้อสังเกตค่ะว่าปีนี้บางจุดเนี่ยฝนไม่เยอะนะคะแต่ว่าน้ำท่วมลงมาค่ะแต่ก็มีทางกทมนี่แหละค่ะออกมายืนยันว่าปีนี้ปริมาณของน้ำฝนนี่แหละเป็นปัจจัยหลักเลยค่ะที่ทำให้น้ำล้นคลองในหลายพื้นที่แล้วก็ส่งผลไปถึงประสิทธิภาพของการระบายน้ำในกรุงเทพมหานครด้วยนะคะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมมีผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะแล้วก็มีรองผู้ว่าถึงสี่ท่านด้วยกันค่ะออกมาแถลงผลการดำเนินงานการดำเนินนโยบาย เก้าสิบเก้า วันโดยยอมรับเลยค่ะว่าน้ำท่วมนั้นเป็นปัญหาที่ค่อนข้างหนักใจและยังคงแก้ไม่ได้ค่ะแต่ว่าปัญหาใหญ่ที่รายการของเราติดตามต่อเนื่องก็คือระบบสุขภาพค่ะคุณผู้ชมวันนี้คงต้องมาวิเคราะห์กันต่อนะคะว่าสุขภาพของคนเมืองนั้นจะเป็นปัญหาที่น่าปวดหัวเหมือนอย่างน้ำท่วมหรือไม่ค่ะ นโยบายสุขภาพดีนะคะเป็นหนึ่งในนโยบายที่นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครประกาศเลยค่ะว่าจะต้องเห็นความคืบหน้าในหนึ่งร้อยวันหลังจากที่เข้ามารับตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ทวิดากมลเวชรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็ได้แถลงความคืบหน้าว่าได้ดำเนินการคือการเปิดคลินิกวันเสาร์จัดการโรคโควิด สิบเก้า จัดการการฉีดวัคซีนกลุ่มโรค หกศูนย์แปด ในเชิงรุกค่ะและมีคลินิกลองโควิดนะคะในเก้าโรงพยาบาลด้วยค่ะ ส่วนนโยบายสำคัญค่ะที่ถือว่าประสบความสำเร็จในเชิงการวางระบบก็คือแซนด์บ็อกซ์ระบบสุขภาพปฐมภูมิล่าสุดนะคะมีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาเจ็ดชุดด้วยกันนะคะนี่คือเจ็ดชุดที่ตั้งขึ้นมาค่ะลองดูกันหน่อยนะคะมีอะไรกันบ้าง อย่างแรกคือคณะกรรมการอำนวยการค่ะ ถัดมาคือคณะกรรมการขับเคลื่อนระบบบริการปฐมภูมิ คณะทำงานพัฒนาคุณภาพสถานพยาบาล คณะทำงานขับเคลื่อนนโยบายโรงพยาบาล สิบถึงเก้าสิบ เตียง และโรงพยาบาลเมือง คณะทำงานขับเคลื่อนระบบดูแลผู้สูงอายุ ผู้ป่วยระยะฟื้นฟู ผู้ป่วยแบบประคับประคองและเวชศาสตร์เขตเมือง คณะทำงานขับเคลื่อนแซนด์บ็อกซ์ราชพิพัฒน์โมเดล และคณะทำงานขับเคลื่อนแซนด์บ็อกซ์ดุสิตโมเดลค่ะ รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเปิดเผยนะคะว่าจะเล็งทำแซนด์บ็อกซ์ระบบสุขภาพในโซนกรุงเทพเหนือกันเพิ่มเติมด้วยเป็นแห่งที่สามค่ะ ซึ่งได้พูดคุยกับทางสปสช.ขอความร่วมมือกับโรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขก็คือโรงพยาบาลราชวิถีสองซึ่งอยู่บริเวณรอยต่อของกรุงเทพมหานครปทุมธานีในพื้นที่เทศบาลรังสิตเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายนะคะ ลองฟังแนวคิดเรื่องนี้กันชัดๆค่ะ
ตอนนี้ในเขตโซนเหนือเราไม่มีโรงพยาบาลวันนั้นเราก็คุยกันว่าจะเป็นไปได้ไหมที่โรงโรงพยาบาลราชวิถีสองโรงพยาบาลทัณฑสถานหรือโรงพยาบาลอื่นๆที่อยู่ในเขตบริเวณที่ใกล้เคียงจะทำความร่วมมือกับเราในการที่เราจะสามารถส่งต่อไปจากศูนย์บริการสาธารณสุขได้ค่ะ ซึ่งเหตุผลที่มันต้องทำแซนด์บ็อกซ์เนื่องจากว่าการส่งต่อกติกาการส่งต่อหรือแม้แต่สิทธิ์ต่างๆที่ที่ประชาชนมีอยู่เนี่ยมันต้องมีการออกแบบให้เป็นการเฉพาะเราถึงจะสามารถเชื่อมโยงการส่งต่อแบบนี้ได้และรวมถึงการดูโรงพยาบาลอื่นๆด้วยนะคะเช่นเรามีโรงพยาบาลศรีกันซึ่งเป็นโรงพยาบาลใหม่ในบริเวณพื้นที่หรือแม้แต่ตอนนี้ณปัจจุบันนี้นะคะโรงพยาบาลที่ช่วยเราอยู่ก็คือโรงพยาบาลภูมิพล เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีรูปแบบของโรงพยาบาลเหล่านี้ที่ที่จะทำความร่วมมือไม่ได้หมายความว่าจะทำแต่เฉพาะกับโรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขค่ะคือถ้าเป็นโรงพยาบาลที่อยู่ในพื้นที่แล้วพร้อมเนี่ยเราก็จะทำแซนด์บ็อกซ์นี้ด้วยความต่างก็คือว่าดุสิตโมเดลกับราชพิพัฒน์เนี่ยใช้โรงพยาบาลของกรุงเทพมหานครเป็นแม่ข่าย แต่เนื่องจากโซนเหนือตอนนี้เรายังไม่มีเรายังมีความปรารถนาอยากจะได้แม่ข่ายหรือว่าข่ายแม่ที่เป็นหลายๆโรงพยาบาลในหลายๆสังกัดร่วมกับศูนย์บริการสาธารณสุขเราค่ะ
รองผู้ว่าทวิดายังได้ตอบคำถามผู้สื่อข่าวด้วยนะคะถึงตัวชี้วัดของแซนด์บ็อกซ์ระบบสุขภาพกทมค่ะว่าวัดจากจำนวนผู้เข้าใช้บริการและการเข้าถึงระบบสาธารณสุขที่เพิ่มมากขึ้นปลายทางก็คือการลดอัตราเจ็บป่วยของประชาชนซึ่งหมายความว่าต้องส่งเสริมการป้องกันในเชิงรุกด้วยนะคะไม่เพียงแค่มีการระบบส่งต่อหรือว่าการเข้ารักษาเพียงอย่างเดียวค่ะก่อนหน้านั้นนะคะนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็ประกาศเลยค่ะในวันเปิดแซนด์บ็อกซ์ระบบสุขภาพของโรงพยาบาลราชพิพัฒน์นะคะว่าหลังจากนี้ไปอีกหนึ่งปีค่ะจะต้องขยายพื้นที่แซนด์บ็อกซ์ระบบสุขภาพให้ครอบคลุมพื้นที่ครึ่งหนึ่งของกรุงเทพมหานครก็คือ ยี่สิบห้า เขตนะคะจากทั้งหมด ห้าสิบ เขตด้วยกันค่ะ